ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Drill Digging Simulator ฮะ โดยคอนเซปต์ของเจ้า map นี้ครับ จะเป็น map แนวขุดครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ตอนนี้เนี่ยมีคนเล่นเจ้า map นี้ถึง 8,000 คน คือต้องบอกก่อนนะครับว่าคอนเซปต์เนี่ยแทบจะไม่ต่างอะไรจาก map ที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับ ก็คือเป็น map แนวขุดลงไปให้ได้ลึกที่สุด แต่เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำไมเจ้า map นี้ถึงมีคนเล่นถึง 8,000 คน และตอนนี้ผมเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกกันเลยว่าหน้าตาของ map เนี่ยดูสบายตามากๆเลย เริ่มจากตรงนี้ครับ ร้านค้าเราสามารถที่จะเอาเงินเนี่ยมาซื้อในเรื่องของที่ขุดได้ ดูเหมือนว่าจะเป็นสว่านครับ และที่ขุดที่แพงที่สุดของโซนแรก ผมย้ำว่าโซนแรกนะครับ ราคา 1 billion แล้วโซนถัดไปเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมสามารถที่จะปลดล็อกที่ขุดที่แพงที่สุดได้หรือไม่ครับ ส่วนตรงนี้คือไข่ฮะ เราสามารถที่จะเอาเงินที่ได้จากการขุดเนี่ยมาเปิดไข่ที่ตรงนี้ได้ด้วย ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า แตกต่างจาก map ไหน เอาละมาลองดูฮะ เริ่มจากตรงนี้ กดเมาส์ซ้ายคลิกไว้เพื่อขุด โอ้ผมต้องกดคลิกไว้เหรอ เราไม่สามารถที่จะอ๋อนี่ฮะท่านผู้ชม เราสามารถที่จะ <laughs> auto แต่ว่า auto เนี่ย 24 Robux นะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อมาเลยแล้วกันนะ ขุดแบบ auto ครับ ราคาไม่ได้แพงมาก 24 Robux ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ชั้นทราย ซึ่งถ้าเกิดให้ผมเดานะครับ เราสามารถที่จะขุดไปจนถึงชั้นใต้ดินได้เลย หรือว่าแกนโลกฮะ ซึ่งจะอยู่ที่ 1 ล้าน และเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะซื้อที่ขุดอันใหม่ได้ ว่าแล้วก็มาลองซื้อครับ ที่ขุดอันนี้ราคา 100 ครับ พลัง 2 cooldown 1.2 โอเค และถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนที่ขุดก็ต้องกดเลข 2 แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผมมีเงิน 250 ครับ ขอลองเปิดไข่สักหน่อยนะ เริ่มต้นที่ 100 ฟองที่ 2 เนี่ยราคา 100 เหมือนกันฮะ แต่ว่ามีตัว K ตามหลังก็คือ 100,000 เดี๋ยวก่อนนะทำไมราคาถึงห่างกันขนาดนั้น และนี่คือสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผมฮะ เจ้าปู 40% ตัวที่ 2 มาต่อเลย ว้าว ผมได้เจ้านกมาครับ นี่คือตัว 25%และสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดให้ผมเดา คูณเงินฮะ แต่ว่าเจ้านกตัวนี้เนี่ยคูณเงิน 0.65 ซึ่งน้อยมากๆ ว้าว และดูเหมือนว่าผมมาถึงดินชั้นถัดไปครับ ตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะขุดได้ลึกถึง 140,000 แล้วนะ เอาละผมจะลองกลับไปที่ด้านบนฮะ ดูซิว่าผมสามารถที่จะซื้อที่ขุดอันใหม่ได้หรือยัง ที่ขุดอันใหม่ครับ golden ราคา 1,000 พลังการขุด 5 แล้วก็ cooldown 1 นี่คือที่ขุดแบบ golden และนี่คือที่ขุดแบบ rainbow มันคงจะถึงเวลาแล้วสินะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าเกิดผมใช้เจ้าที่ขุดแบบ rainbow เนี่ย จะสามารถขุดลงไปลึกที่สุดในโซนแรกได้หรือเปล่า 249 Robux ฮะ ซื้อมาเรียบร้อย และนี่คือที่ขุดแบบ rainbow ประเด็นก็คือที่ขุด rainbow พลังเท่าไหร่เอ่ย ไม่เห็นจะมีบอกเลย ในเมื่อเราไม่รู้ในเรื่องของ status ครับ เพราะฉะนั้นก็ลองขุดไปเลยแล้วกันฮะ และ oh my god <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือที่ขุดแบบ rainbow ฮะ ซึ่งสามารถที่จะขุดทุกชั้นได้แบบ one shot เลย และชั้นนี้ 560,000 ก็สบายสบายถัดไป 700,000 ฮะ เดี๋ยวก่อนทำไมยิ่งขุดยิ่งเร็ว <laughs> และถัดไปครับ 840,000 bedrock ฮะ และเดี๋ยวก่อนนะ ผมกำลังจะถึงชั้น <laughs> นี่คือสุดๆแล้วถูกไหม และตรงนี้ฮะเราสามารถที่จะมา AFK Farm เพื่อที่จะรับเงินได้ หรือจะ reset แล้วก็รับ 1 win ไป ซึ่งถ้าเกิดเรา reset เนี่ยก็จะขึ้นไปด้านบนแล้วเงินเราจะหายหรือเปล่า ว่าแล้วก็ โอ้ เงินไม่หายครับ และถ้าเกิดเราเข้าเส้นชัยเนี่ยเราสามารถที่จะไปโลกถัดไปได้ โลกถัดไปฮะ โลกไดโนเสาร์ต้องมีในเรื่องของถ้วยรางวัลเนี่ย10 ถ้วย และถ้าเกิดโลกถัดไปตรงนี้ ดูเหมือนว่าโลกสุดท้ายเนี่ยจะต้องใช้ถ้วยรางวัล 250 ถ้วยฮะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะต้องเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมาแล้วครับ OP Shop Pack อันนี้น่าสนใจนะ ราคา 249 Robux เขาบอกว่าลดราคามาถึง 69% เลย ผมเป็นคนเชื่อคนง่ายนะครับ 249 Robux เดี๋ยวจะลองซื้อให้ดูนะว่าคุ้มหรือเปล่า ซื้อมาเรียบร้อยครับ จากนั้นก็เงินคูณ 2 199 Robux แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยเงินจำเป็นสำหรับผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็พลังคูณ 2 ฮะ 249 Robux สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกส่งไวทันใจภายใน 1-30 นาทีเนี่ย ก็แนะนำร้าน JB Top Up นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็เพิ่มสัตว์เลี้ยง 8 ตัว เอาล่ะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยดูเหมือนว่าจะคูณในเรื่องของเงินนะ 249 Robux ขอดูสัตว์เลี้ยงที่ได้มาหน่อยฮะ นี่คือ โอ้ไซเบอร์เมกาโลดอนครับ คูณเงิน 100 มันคือเจ้าตัวนี้ครับ คูณ 100 แล้วก็เจ้าตัวนี้คูณ 75 ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อเองเนี่ย ราคา 199 Robux เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเจ้า OP Pack อันนี้นะครับ คุ้มมากๆ แนะนำว่าซื้อได้เลยถ้าเกิดอยากกระเทพทูนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ระเบิดเหรอ ระเบิด 99 Robux มาลองดูฮะว่าระเบิดคุ้มหรือไม่นะครับ 99 Robux ซึ่งจะหน้าตาแบบนี้เลย <laughs> เราสามารถที่จะกดวางระเบิดได้รัวๆฮะ แล้วก็ระเบิด โอ้ เดี๋ยวก่อนระเบิดพลังการทำลายล้างไม่เยอะเลยฮะ ดูสิ มันแค่นิดเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดเทียบกับที่ขุดแบบ rainbow ฮะ บอกเลยว่าที่ขุด rainbow เนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะ เอาล่ะและตอนนี้ผมกำลังจะได้ 10 win เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นผมก็สามารถที่จะไปโลกที่ 2 ได้นะครับ ซึ่งการไปโลกที่ 2 เนี่ย เราจะได้ถ้วยรางวัลคูณ 3 จากการที่เข้าเส้นชัยนั่นเอง โอเค ไปโลกที่ 2 กันฮะ โลกนี้ <laughs> มาถึงก็มีสิ่งนี้อยู่ก่อนเลยเหรอเนี่ย คูณ 700 อ่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อด้วยกัน ขอดูที่ขุดก่อนครับโอ้ มีที่ขุดที่แพงขึ้นจริงด้วยฮะ ซึ่งราคาแพงสุดของโซนที่ 2 เนี่ย ราคา 50 billion ดูเหมือนว่าผมนั้นจะต้องซื้อเจ้า Infernal Lex แล้วถูกไหม ราคาเท่าไหร่เอ่ย 149 Robux โอ้แต่ว่าคูณ 700 ก็อาจจะคุ้มก็ได้นะ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยครับ จากนั้นก็กด Equibase มาเลย และนี่คือเจ้า Infernal Lex ฮะ หน้าตาดู แปลกๆนะ <laughs> ไม่ค่อยน่ารักเลยแต่เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าที่ขุด rainbow ในโซนที่ 2 จะยังไหวอยู่หรือเปล่า เหลือจะเชื่อ แต่ประเด็นก็คือทำไมโซนนี้ได้เงินน้อยจังเลย หรือว่าต้องขุดให้ลึกกว่านี้ ถ้าเกิดผมขุดไปโซนที่ 2 140,000 ดูซิว่าจะได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่าฮะ เพราะว่าที่ขุดของโซนนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 2 billion เลยนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะแพงมากๆแล้วอู้เดี๋ยวก่อน นี่คือโซนที่ 2 ฮะ ขุดได้ยากมากๆ ได้เงินทีละประมาณ 1 ล้านเท่านั้นเอง ผมควรที่จะกลับไปด้านบนฮะ <laughs> ทำยังไงดีล่ะเนี่ย เอาล่ะ ผมกลับมาที่โลกแรกฮะ เพื่อที่จะซื้อที่ขุดอันสุดท้ายครับ Infinity พลังการขุดอยู่ที่ 200 แล้วก็ cooldown เนี่ย 0.2 ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ 1 billion ฮะ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าระหว่างที่ขุด Rainbow กับที่ขุด Infinity เนี่ย พลังต่างกันหรือไม่ นี่คือที่ขุดแบบ Rainbow ฮะ จะสังเกตว่าวงจะประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นที่ขุด Infinity ล่ะ จะได้ขนาดไหน โอ้ <laughs> เดี๋ยวก่อน แล้วประเด็นคือผมได้เงิน 1 billion ง่ายมากฮะ โอ้ สรุปแล้วคือที่ขุดสายฟรีเนี่ย ดีกว่าเยอะเลยครับ ที่ขุดอันถัดไปครับ พลังอยู่ที่ 500 cooldown 0.75 cooldown นานขึ้นครับ แต่ว่าพลังเพิ่มขึ้นนะ 2 billion ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่ขุดอันนี้ โอ้ หน้าตาดูแปลกๆนะเนี่ย แต่เดี๋ยวมาดูกันนะว่าพลังการขุดจะดีแค่ไหนครับ แต่แน่นอนว่าน่าจะวงไม่ใหญ่นะ ว้าว เดี๋ยวก่อน วงไม่ใหญ่ก็แย่แล้วฮะ วงค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ และตอนนี้ผมมาโซนที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ต้องบอกเลยว่าขุดยากเหลือเกินฮะ แต่ผมอยากที่จะขุดลงไปให้ลึกที่สุดแล้วก็เข้าเส้นชัยนะครับ เพราะว่าจะได้ถ้วยรางวัลมา 3 ถ้วยนั่นเอง และโซนถัดไปครับมาถึงแล้ว อุ้ยเดี๋ยวก่อน เอเลี่ยน นี่โซนอะไร และเดี๋ยวก่อนนะขุดยากมาก แต่ถ้าเกิดผมลองใช้ระเบิดล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ลองใช้ระเบิดครับ หลายๆ ลูกเลย ดูซิว่า จะเกิดอะไรขึ้น โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมสามารถที่จะใช้ระเบิดเพื่อลงไปด้านล่างได้ครับ ต้องบอกเลยว่าการใช้ระเบิดนั้นขี้โกงมาก แต่ข้อเสียก็คือไม่ได้เงินครับ แต่มาถึงเส้นชัย <laughs> ตรงนี้ AFK ฟาร์มเงินคืออะไรอะเราสามารถที่จะมาขุดเงินตรงนี้ได้ครับ ได้ครั้งละ 26 ล้าน เข้าเส้นชัยตรงนี้ครับ บวก 3 win ตอนนี้ผมมี 14 win ซึ่งถ้าเกิดจะไปโลกถัดไปเนี่ยต้องมี 100 win ฮะ บอกเลยว่ายากจังเลย ที่ขุดถัดไปครับ ที่ขุด Ember ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ 15 billion 15 billion ก็เยอะอยู่นะเนี่ย แต่ถ้าเกิดผมลองกลับไปที่โลกแรกล่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองขุดที่โลกแรกดู โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ หลุมนี้ใหญ่มาก ใช้ที่ขุดอันนี้แล้วก็มาลองขุดที่โลกแรก ปรากฏว่าได้เงินเร็วกว่าฮะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อน ผมเจอวิธีการฟาร์มเงินแบบง่ายๆเข้าแล้วฮะ และตอนนี้ผมได้เงินมา 16 billion ครับ จากการฟาร์มที่โซนแรกนะ <laughs> โอเค แล้วก็มาซื้อที่ขุดที่โซน 2 ครับ Ember ราคา 15 billion cooldown เนี่ยดูเหมือนว่าจะลดลงครับ 0.45 พลัง 3,500 คือถ้าเกิดผมลองใช้เจ้า Ember ในโซนนี้ล่ะ จะพอไหวหรือเปล่า และ โอ้ ดูเหมือนว่าจะทำได้ดีนะ และดูเหมือนว่าที่ขุด Ember ฮะ จะสามารถขุดได้ง่ายมากๆเลย ในโซน Bloodstone ฮะ หรือว่าโซนสุดท้ายเนี่ยก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะ ไม่ได้นานมาก และตอนนี้ผมมีเงิน 50 billion ฮะ จากการฟาร์มที่โซนแรกครับ บอกเลยว่าฟาร์มโซนแรกเนี่ยเร็วกว่าเยอะเลยนะ และก็แน่นอนฮะว่าเราจะซื้อที่ขุดที่แพงที่สุดครับ ราคา 50 billion พลัง 20,000 cooldown 0.2 ซึ่ง cooldown เร็วมากๆ เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจะขุดได้เร็วแค่ไหน ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ที่ 3.8 billion แต่ถ้าเกิดมาขุดที่โซนนี้ ดูซิว่าจะได้เงินเยอะแค่ไหนฮะ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดผมใช้ที่ขุดอันสุดท้ายแล้วขุดในโซนนี้เนี่ย ได้เงินเยอะฮะ ตอนนี้ได้มาแล้วครับ 10 billion กลมๆแล้วกันนะ และรับ 3 win มาฮะ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย คูณอีกสัก 700 149 Robux ก็ไม่แย่นะ เอาละซื้อมาเลยครับ และในที่สุดฮะ 3 win สุดท้าย 100 win ที่ได้มาครับ ใช้เวลานานมากๆเลยนะ ไปโซนถัดไปฮะ โซนน้ำแข็งครับ โซนนี้ถ้าเกิดเข้าเส้นชัยเนี่ย จะได้ถ้วยรางวัลเนี่ย 5 win ครับ หรือว่า 5 ถ้วยนั่นเองนะ นี่คือโซนรองสุดท้ายนะครับ เพราะว่าโซนสุดท้ายเนี่ยคือโซนป่า ซึ่งจะต้องใช้ในเรื่องของถ้วยรางวัลเนี่ยอยู่ที่ 250 ถ้วย มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่านะ แต่ไหนๆก็มาแล้วฮะ มาลองขุดกันหน่อยครับ และ เหลือจะเชื่อมากๆฮะ นี่คือที่ขุดอันสุดท้ายของโซนที่ 2 นะครับ แต่ว่ามาขุดโซนนี้เนี่ยบอกเลยว่ายากมาก มาที่ร้านค้าครับ ราคาเริ่มต้นที่ 500 billion ราคาแพงเกินไปหรือเปล่า แต่จะว่าไปแล้วฮะ ในแต่ละดินแดนเนี่ยก็มีสัตว์เลี้ยงสายฟรีนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าสัตว์เลี้ยงสายฟรีเนี่ยคิดว่าน่าจะคูณไม่เยอะอยู่แล้ว ถ้าเกิดเทียบกับเจ้าตัวนี้ 199 Robux คูณเงิน 2,500 ครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อมาก่อนเลยแล้วกันนะ แต่ประเด็นก็คือการที่จะได้เงินเนี่ยก็ต้องขุดได้เยอะๆถูกไหมตอนนี้เนี่ยคือขุดได้น้อยมากเลยนะ ดูสิฮะ <laughs> สงสัยต้องใช้วิธีเก่าฮะ กลับมาที่โซนแรกครับ แล้วก็มาลองขุดดู เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่คูณเยอะขึ้น ก็อาจจะขุดได้เงินเยอะขึ้นด้วยถูกไหมเอาล่ะ ลองขุดดูฮะ โอ้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะได้มาแล้วครับ 500 billion ว่าแล้วก็มาซื้อที่ขุดอันใหม่เลย ที่ขุดอันใหม่ครับ พลัง 50,000 cooldown 0.75 cooldown นานขึ้น แต่ว่าพลังเยอะขึ้นครับ ก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย หน้าตาดูธรรมดามากๆเลยฮะ แต่ถ้าเกิดเรามาลองขุดในโซนนี้ดูซิว่าจะขุดได้หรือเปล่า ตามหลักก็น่าจะขุดได้อยู่แล้วนะ แต่ว่า cooldown ในการขุดแต่ละทีฮะ นานอยู่พอสมควรเลย และได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ 1.5 trillion ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้น ไวอยู่นะเนี่ย เอาล่ะ 1.5 trillion ครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1.5 trillion พลังอยู่ที่ 100,000 ฮะ cooldown 0.42 และก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะเอาที่ขุดอันใหม่อันนี้นะครับ อู้เดี๋ยวก่อนนะ ที่ขุดหายไปไหนเอ่ย นี่คือที่ขุดอันใหม่ที่ได้มาฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าขุดในโซนนี้จะพอไหวหรือเปล่า ตามหลักแล้วเนี่ยน่าจะไหวอยู่แล้วนะ เอาล่ะ ลองขุดดูฮะ โอ้โอเคดูดีฮะ ว้าวและเดี๋ยวก่อน นี่คือโซนสุดท้ายของดินแดนนี้ครับ มันขุดยากมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะขี้โกงอีกครั้งหนึ่งฮะ เพื่อที่จะเข้าเส้นชัยให้ได้ <laughs> และดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยครับ มาถึงข้างล่างแล้ว มาถึงตรงนี้ก็รับไปเลยครับ 5 win แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับ กลับมาฟาร์มที่โซน 2 และก็เดี๋ยวลองขุดดูนะว่าจะขุดได้เร็วแล้วก็ได้เงินเยอะแค่ไหน ลองขุดดูครับ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เงินขึ้นรัวมากฮะ และประเด็นก็คือขุดเร็วมากๆด้วย และได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ เงิน 5 trillion สำหรับที่ขุดอันสุดท้ายครับ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็นี่กดเอาออกไปก่อน ที่ขุดอันนี้นะครับ พลังอยู่ที่ 400,000 หรอ โอ้โห 400,000 ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ และ cooldown ของที่ขุดอันนี้ครับ 0.19 โอ้โห ถือว่าค่อนข้างที่จะขุดไวมากๆเลย ว่าแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูครับ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ ยอมรับแล้วว่าเป็นที่ขุดที่ OP มากๆ ดูสิฮะ ผมสามารถที่จะผ่านทุกชั้น ทุกด่านได้แบบ one shot เลย อ้าวเดี๋ยวก่อนกำลังพูดชมเลย แต่ว่าด่านสุดท้ายไม่สามารถที่จะ one shot ได้อย่างนั้นหรอ แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่ฮะ และก็รับมาเลยครับ 5 win ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเหลือแค่โซนสุดท้ายก็คือโซนป่านะครับ ซึ่งจะต้องใช้ในเรื่องของถ้วยรางวัลเนี่ย 250 ถ้วย ซึ่งข้อเสียของเจ้า map นี้เนี่ยไม่รู้ว่าเรียกว่าข้อเสียได้หรือเปล่านะ ก็คือไม่สามารถที่จะ AFK ฟาร์มได้นั่นเองฮะ ผมไม่ต้องเดินทุกรอบเลยนะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้เวลามากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ขอยอมแพ้นะครับ ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยผมสามารถที่จะปลดล็อกที่ขุดราคา 5 trillion ได้ แล้ว 1 ชั่วโมงของท่านผู้ชมล่ะ สามารถที่จะปลดล็อกที่ขุดอันไหนได้ คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันได้ครับ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเจ้า map นี้สนุกนะ ไม่แปลกใจว่าทำไมมีคนเล่นถึง 8,000 คน และ 8,000 คนนั้นไม่สามารถ AFK ได้ <laughs> สำหรับคลิปนี้เนี่ย good luck have fun เจอกันคลิปหน้าครับ